สวัสดีครับ ผมนายสหฤทธิ์ คำผองนะครับ เป็นตัวแทนของกลุ่มเงาะเน่านะครับ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับ STORY BOARD นะครับ ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์ Dr.jill นะครับ STORY BOARD ทาง TikTok นะครับ ซีนที่ 1 Location หน้าจอสีฟ้าขาว ระยะเวลา 2 วินาที Background เป็นพื้นหลังสีฟ้าขาวที่บ่งบอกชื่อแบรนด์อยู่ตรงกลาง วิดีโอจะขึ้นโลโก้แบรนด์อยู่ตรงกลาง ซีนที่ 2 Location หน้าจอสีฟ้าขาว ระยะเวลา 4 วินาที Background เป็นพื้นหลังสีฟ้าขาวที่บ่งบอกสารบำรุงสำคัญ 10 ชนิด วิดีโอ กัฟและมิวบอกถึงสารบำรุงสำคัญ 10 ชนิด ว่ามีสรรพคุณอย่างไรบ้าง ซีนที่ 3 Location บริเวณหน้าต้นไม้ ระยะเวลา 3 วินาที Background พื้นหลังเป็นต้นไม้ วิดีโอพรีเซนเตอร์ของ Dr.jill จะถือสินค้าไว้ในมือ และกดเซรั่มลงบนฝ่ามือ เพื่อจะได้เห็นสินค้าอย่างชัดเจน ซีนที่ 4 Location ห้องนั่งเล่น ระยะเวลา 3 วินาที Background เป็นห้องนั่งเล่นสีขาวครีมๆ วิดีโอ มิวและกัฟถือสินค้าไว้ในมือและกดเซรั่มลงบนฝ่ามือ และทาบนใบหน้า และพูด นี่คือเซรั่มที่มิวกัฟเลือกใช้ Dr.jill ซีนที่ 5 นะครับ Location นะครับ เพจ Dr.jill นะครับ ระยะเวลา 3 วินาที Background เป็นหน้าเพจการสั่งซื้อของ Dr.jill วิดีโอ กัฟและมิวจะพูดช่องทางการสั่งซื้อสินค้าของ Dr.jill มีช่องทางไหนบ้าง Facebook Line เว็บไซต์นะครับ ครับ ต่อไปนะครับจะเป็น STORY BOARD ของ YouTube นะครับ ซีนที่ 1 นะครับ Location นอกสถานที่นะครับ ระยะเวลา 3 วินาที Background พื้นหลังเป็นฉากที่มิวกัฟพบแฟนคลับนะครับ ข้อความที่เขียน เริ่มวันดีๆ หน้ากระจ่างใสในทุกเช้านะครับ กราฟิกนะครับ บนเวทีที่มีมิวกัฟกำลังเล่นอย่างสนุกสนาน วิดีโอ ถ่ายไปตรงที่มิวกัฟยืนอยู่ โดยถ่ายจากซ้ายไปขวานะครับ ซีนที่ 2 นะครับ ระยะเวลา 1 วินาที Background พื้นหลังสีขาวเป็นฉากที่เปิดตัวว่าเราจะพูดถึงบริษัทเรานะครับ กราฟิกเป็นพื้นหลังสีขาวที่มีโลโก้ของบริษัท วิดีโอนะครับ ถ่ายไปที่โลโก้บริษัทโดยตรง เสียงนะครับ ก็จะมีเสียงดนตรีเล็กน้อยนะครับ ซีนที่ 3 โลเคชั่น ห้องแต่งหน้า ระยะเวลา 2 วินาที แบ็กกราวด์โต๊ะเครื่องแป้ง กราฟิกนะครับ พื้นหลังเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง โดยมีมือของช่างแต่งหน้ากำลังกดเซรั่มอยู่นะครับ วิดีโอนะครับ ถ่ายไปตรงมือของช่างแต่งหน้าที่กำลังกดเซรั่มเพื่อที่จะแต่งหน้าให้พรีเซนเตอร์ของเรานะครับ ซีนที่ 4 นะครับ ห้องแต่งหน้าเช่นกันนะครับ ระยะเวลา 5 วินาที แบ็กกราวด์นะครับ ห้องแต่งหน้า ข้อความที่เขียนว่า Dr.jill เขาดีนะ กราฟิกนะครับ พื้นหลังเป็นห้องแต่งหน้าโดยมิวกัฟกำลังแต่งหน้าอยู่นะครับ วิดีโอถ่ายไปที่หน้าพรีเซนเตอร์ทั้งสอง โดยที่ทาเซรั่มไปแล้วว่ากระจ่างใสแค่ไหนนะครับ สคริปต์นะครับ พูดกับช่างแต่งหน้าเรื่องงานนะครับ เสียงนะครับ ก็จะมีเสียงมิวกัฟนะครับ พูดว่า Dr.jill เขาดีนะ ฉากที่ 5 โลเคชั่นสตูดิโอ ระยะเวลา 2 วินาที แบ็กกราวด์ในห้องสตูดิโอ กราฟิก ฉากหลังสีดำ วิดีโอ ถ่ายไปที่มิวโดยตรง ถ่ายโดยการซูมเข้าที่ใบหน้า และมิวจะพูดว่าผิวหน้าของผม ซีนที่ 6 โลเคชั่นสตูดิโอ ระยะเวลา 2 วินาที แบ็กกราวด์ในห้องสตูดิโอ กราฟิก ฉากหลังสีขาว วิดีโอ ถ่ายไปที่กัฟโดยตรง โดยถ่ายจากซ้ายไปขวาเพื่อให้เห็นผิวหน้า แล้วกัฟจะพูดว่าผิวหน้าของผม ซีนที่ 7 โลเคชั่นสตูดิโอ ระยะเวลา 1 วินาที แบ็กกราวด์ในห้องสตูดิโอ กราฟิก ฉากหลังสีชมพู วิดีโอ ถ่ายซูมไปที่พรีเซนเตอร์ โดยมิวจะพูดว่าเราเลือก ซีนที่ 8 โลเคชั่นสตูดิโอ ระยะเวลา 1 วินาที แบ็กกราวด์ในห้องสตูดิโอ กราฟิก ฉากหลังสีน้ำตาล วิดีโอ ถ่ายซูมไปที่พรีเซนเตอร์ โดยกัฟจะพูดว่าเราเลือก ซีนที่ 9 นะครับ โลเคชั่นสตูดิโอ ระยะเวลา 2 วินาที แบ็กกราวด์ในห้องสตูดิโอ กราฟิก ฉากหลังสีเทา วิดีโอ ถ่ายซูมไปที่มิวกัฟ โดยกัฟจะชี้ไปที่หน้ามิว แล้วพูดพร้อมกันว่า เราเลือก Dr.jill ซีนที่ 10 นะครับ ห้องนั่งเล่น ระยะเวลา 3 วินาที แบ็กกราวด์ในห้องนั่งเล่น จะมีข้อความเขียนว่า สั่งซื้อ Dr.jill กับบริษัท กราฟิก ฉากหลังสีฟ้าในห้องนั่งเล่น วิดีโอ ถ่ายจากซ้ายไปขวา แล้วซูมเข้าที่มิวกัฟที่กำลังคุยเล่นกัน แล้วมิวกัฟหันมาพูดว่า เซรั่มของคุณหมอ ขวดเดียวจบทุกปัญหาผิว ซีนที่ 11 ซีนสุดท้ายนะครับ ระยะเวลา 1 วินาที background พื้นหลังสีขาว กราฟิก เป็นพื้นหลังสีขาวที่มีโลโก้ของบริษัท วิดีโอถ่ายไปที่โลโก้ของบริษัทโดยตรง โดยจะมีเสียงของมิวกัฟพูดว่า Dr.jill จะมีเสียงหยดน้ำเล็กน้อย 5 แฮชแท็กสำหรับการค้นหา #Dr.jill #Dr.jill Essence #เซรั่มของคุณหมอ #ผิวใสยืนหนึ่ง และ #ผิวหน้าที่อยู่เหนือกาลเวลาครับ ครับผมก็ขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ